ไม่อยากสมองเสื่อมต้องทำแบบนี้ค่ะ ภาวะสมองเสื่อมอาจมีการป้องกันได้นะคะ ตั้งแต่เรื่องของการนอนดี กินดี สังคมดี และอีกวิธีหนึ่งคือการฝึกสมองค่ะ เดี๋ยววันนี้พยาบาลจุ๋มจะมาชวนพวกเราฝึกสมองกันนะคะ เพื่อป้องกันภาวะสมองเสื่อมค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เริ่มเลยนะ ค่ะ ยกมือขึ้นมานะคะ และทำเป็นจีบนะคะ จีบแบบนี้นะคะ อีกมือหนึ่งทำเป็นรูปตัว L ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วสลับมือค่ะ สลับกันนะคะ ข้างที่จีบเปลี่ยนเป็นตัว L ข้างที่เป็นตัว L เปลี่ยนเป็นจีบนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำช่วงแรกๆอาจจะช้าหน่อย จาก L เป็นจีบ จากจีบเป็น L นะคะ จีบเป็น L L เป็นจีบนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ไหนว่างๆนะคะ ก็หัดทำไปเรื่อยๆนะคะ จะกระตุ้นการทำงานของสมองทั้งสองด้านเลย ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ช้าหรือไม่เกิดนะคะ L เป็นจีบ จีบเป็น L นะคะ จีบเป็น L L เป็นจีบค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ ใครทำได้ ใครทำไม่ได้ พิมพ์แจ้งกันไว้ด้วยนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ